มะเขือของยายปานนะคะกำลังออกดอกตรงยอดเลยค่ะฉีดได้เลย กำลังออกดอกนะคะตรงยอดเขาเนี่ยค่ะใบเขาก็จะเริ่มแบบเป็นเพี้ยแล้วนะคะฉีดได้เลย ฉีดแรงๆเลยค่ะฉีดพ่นแรงๆเลย สวัสดีค่ะวันนี้ยายปานจะพามาดูพืชผักสวนครัวนะคะที่ยายปานปลูกไว้นะคะใบเขาเขียวงามมากเลยนะคะจะเป็นผักกาดค่ะมาดูสะระแหน่ของยายปานนะคะที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะใบก็ใหญ่นะคะใบเขียวงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ แต่มีแมลงแล้วนะคะมารบกวนเขาแล้วค่ะเจาะกินใบนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะบางยอดก็สวยบางยอดก็ไม่สวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักสลัดนะคะใบก็เขียวงามมากนะคะ แต่วันนี้นะคะยายปานจะพามาดูนะคะผักสลัดของยายปานเนี่ยค่ะ ยายปานเพิ่งมาดูเมื่อเช้านี้เอง นี่ค่ะเขาจะมี เป็นเพี้ยแบบนี้นะคะเพี้ยจะทำให้พืชผักของเรานะคะใบไม่สวยค่ะแล้วก็ ไม่แตกยอดใบไม่ใหญ่นะคะวันนี้ยายปานก็จะพาไปทำสูตรที่ไล่แมลงปลอดสารพิษของเรานะคะ ไล่เพี้ยแป้งเพี้ยไฟไรแดงไล่มดแมลงต่างๆที่มาเจาะกินใบผักของเราค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะยายปางก็จะมาเอาขี้เถ้านะคะที่เตาก่อนค่ะ ยายปางก็เก็บไว้วันละนิดวันละหน่อยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีนะคะไปขอแม่ค้าที่ย่างไก่หรือย่างหมูปิ้งก็ได้ค่ะ วันนี้ยายปางก็เก็บได้ประมาณนี้นะคะประมาณหนึ่งกิโลค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะเราได้ขี้เถ้าของเรามาแล้วนะคะยายปางก็เตรียมถังไว้นะคะ ยายปางก็จะใช้ขี้เถ้าของเรานะคะเทลงไปในถังเลยค่ะ ยายปางก็จะเทน้ำลงไปเลยนะคะประมาณห้าลิตรค่ะขี้เถ้าของยายปานหนึ่งกิโลนะคะ ยายปางก็จะใช้ไม้คนนะคะ คนให้ ผงถ่านนะคะลอยขึ้นมาค่ะเราจะได้ตักออกง่ายๆนะคะ เราก็ตัก ผงถ่านนะคะที่ลอยขึ้นมาเนี่ยค่ะออกเลยนะคะ ส่วนเศษเล็กๆนะคะเราถึงค่อยมากองทีหลังก็ได้ค่ะ เราจะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะคะประมาณหนึ่งคืนค่ะมาดูที่ยายปานทำเอาไว้แล้วนะคะเนี่ยค่ะยายปานใช้ประจำเลยนะคะน้ำเขาจะใสนะคะแต่น้ำที่ออกแดงๆแบบนี้นะคะยายปานไม่ได้กรองถ่านออก น้ำขี้เถ้าด่างของยายปานนะคะครบหนึ่งคืนแล้วค่ะยายปานจะมากรองเอาน้ำใสๆเขาออกนะคะ ยายปานก็ใช้เศษผ้านะคะหรือมีที่กรองก็ใช้ที่กรองได้เลยค่ะ ที่เรากรองเอาแต่น้ำใสๆนะคะเศษผงถ่านเล็กๆเนี่ยค่ะเขาจะไปตันหัวฉีดนะคะถ้าเราไปฉีดพ่นนะคะ ยายปังก็ได้น้ำขี้เถ้าด่างมาแล้วนะคะก็จะมีฤทธิ์เป็นด่างนะคะจะมีแคลเซียมโพแทสเซียมนะคะอยู่ในนี้ค่ะและมีสารซิลิก้าอยู่ค่ะจะมีความลื่นนะคะ เวลาเราเอาไปรดนะคะเราไม่ต้องใช้สารจับใบก็ได้ค่ะ วิธีการใช้ก็ใช้ง่ายๆนะคะ ยายปานจะใช้น้ำขี้เถ้าด่างนะคะสองขันค่ะ ใส่ลงไปที่บัวรดน้ำของเราเลยค่ะ ยายปานก็จะผสมน้ำนะคะสี่ขันค่ะ สี่ ต่อมานะคะยายปังก็จะใช้ฮอร์โมนนมสดนะคะใส่ลงไปหนึ่งฝานะคะหนึ่งฝาขวดที่เราหมักเอาไว้นะคะ นี่นะคะ ฮอร์โมนนมสดนะคะทำให้พืชผักของเราติดดอกออกผลได้ดีค่ะแล้วก็ทำให้พืชผักของเราเขียวงามด้วยนะคะยายปังก็มาใส่ป๊อกกี้ฉีดพ่นทางใบด้วยนะคะ ไล่แมลงและก็ให้ฮอร์โมนให้เขาติดดอกออกผลได้ดีด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรดกับพืชผักของเราเลยนะคะ มาดูมะเขือเทศของยายปานนะคะกำลังงามติดลูกแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะเขากำลังออกดอกอีกก็มีนะคะ มะเขือของยายปานนะคะกำลังออกดอกตรงยอดเลยค่ะฉีดได้เลย กำลังออกดอกนะคะตรงยอดเขาเนี่ยค่ะใบเขาก็จะเริ่มแบบเป็นเพี้ยแล้วนะคะฉีดได้เลย ฉีดแรงๆเลยค่ะฉีดพ่นแรงๆเลย นี่นะคะเห็นได้ชัดเลยค่ะใบเขาจะหยิก ตรงยอดเขาเนี่ยค่ะ สองสามวันนะคะยายปานก็มาฉีดพ่นครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเรามีขี้เถ้านะคะใช้บ่อยๆได้เลยค่ะ สูตรประหยัดมากเลย ส่วนขี้เถ้านะคะยายปานก็จะใช้โรยตามโคน ไม่ว่าปลูกอยู่ในกระถางหรือปลูกลงดินนะคะเขาจะป้องกันแมลงต่างๆนะคะที่กัดกินใบของเราเนี่ยค่ะ ผักกาดของยายปานนะคะลดได้เลยค่ะใบเขาจะเขียวงามมากเลยนะคะ ป้องกันแมลงเอาไว้เลยค่ะก่อนที่เขาจะมากินใบผักของเรานะคะ ผักสลัดของยายปานค่ะที่มีแมลงมาเจาะกินใบนะคะใช้ลดเลยค่ะ จะใช้ลดนะคะช่วงเย็นช่วงเช้าได้หมดเลยนะคะ สองสามวันนะคะยายปานก็จะมาใช้ลดทีค่ะ เห็นไหมคะต้นเขากำลังโตเลยค่ะ กำลังโต เก็บกินใบได้แล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวยายปานให้รอโตกว่านี้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้นะคะทำให้ติดดอกออกดอกได้ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักกินใบนะคะ ทำให้แตกยอดนะคะติดผลได้ดีค่ะ ทำให้ผลดกด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะก็ลองไปใช้ไล่เพี้ยหนอนแมลง เพี้ยแป้งนะคะ แมลงต่างๆนะคะที่จะมากินใบผักของเราเนี่ยค่ะ น้ำด่างขี้เถ้านะคะยายปานจะใช้หมุนเวียนกันไปนะคะ ใช้ดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ